ในความสัมพันธ์ของคู่รัก สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด คือการมองว่า ความสุขสมเป็นเรื่องของเทคนิค หรือความสมบูรณ์ทางร่างกาย แต่ในความเป็นจริง ความสุขสมของคู่รักนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันคือศิลปะของการเข้าใจซึ่งกันและกัน คือพลังที่เกิดจากความไว้วางใจ ความใส่ใจ และการเคารพร่างกายของกันและกัน ผู้หญิงจำนวนมากเคยบอกว่า สิ่งที่ทำให้พวกเธอรู้สึกมีความสุขที่สุด ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายเก่ง แต่เพราะเขาเข้าใจ เข้าใจอารมณ์ เข้าใจร่างกาย และเข้าใจวิธีที่จะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ในโลกของวิทยาศาสตร์ความสัมพันธ์ มีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความสุขสมของผู้หญิง ทางด้านสรีรวิทยา จิตใจ และพลังงานของความรัก และในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึง ห้า ปัจจัยสำคัญที่ผู้หญิงให้ความสนใจ และเป็นกุญแจในการสร้างความสุขสมในความสัมพันธ์ ข้อที่หนึ่ง ความพอดีสำคัญกว่าความใหญ่โต ในโลกของความสัมพันธ์ หลายคนยังเข้าใจผิด คิดว่าความสุขของผู้หญิงขึ้นอยู่กับขนาดหรือความยาว แต่ในทางสรีรวิทยาและจิตวิทยาเรื่องเพศนั้น ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ผู้หญิงส่วนใหญ่ตอบสนองต่อความใส่ใจและความรู้สึกปลอดภัย มากกว่าปัจจัยทางกายภาพใดๆ เพราะระบบประสาทสัมผัสของผู้หญิงเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งระหว่างสมองและหัวใจ เมื่อรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และได้รับการให้เกียรติ ร่างกายของเธอจะเปิดรับและตอบสนองโดยธรรมชาติ จุดไวต่อความรู้สึกของผู้หญิงส่วนใหญ่อยู่เพียง สามถึงห้า เซนติเมตรจากปากช่องคลอด ไม่จำเป็นต้องลึกหรือแรง แต่ต้องอาศัยมุมที่ถูกต้องและจังหวะที่สอดคล้อง นั่นหมายความว่าความเข้าใจสำคัญกว่าความใหญ่โตเสมอ ในเชิงสุขภาพ ทั้งชายและหญิงสามารถเสริมสมรรถภาพทางกายได้ การบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน Pelvic Floor Exercise หรือที่รู้จักกันว่า Kegel Exercise การฝึกเพียงวันละไม่กี่นาที ช่วยให้กล้ามเนื้อส่วนนี้แข็งแรง ควบคุมการเกร็ง และการผ่อนคลายได้ดีขึ้น ผลลัพธ์ไม่เพียงทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยเรื่องระบบปัสสาวะ และการไหลเวียนเลือดในอวัยวะสืบพันธุ์อีกด้วย สิ่งที่ผู้หญิงต้องการจริงๆ จึงไม่ใช่ความโอ่อ่าทางกาย แต่คือความมั่นคงทางใจ ความอ่อนโยน ความมั่นใจ และการรับฟังสัญญาณของร่างกายเธอ เพราะความสุขสมไม่ได้เกิดจากแรงหรือความเร็ว แต่เกิดจากการเคลื่อนไหวด้วยหัวใจที่เข้าใจอีกฝ่าย
ข้อที่ สอง รูปทรงและจังหวะคือศิลปะแห่งความเข้าใจ ในทุกความสัมพันธ์ทางกาย มีสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายควรเข้าใจให้ลึกที่สุด นั่นคือ รูปทรงและจังหวะของตนเองและคู่รัก รูปทรงร่างกายของผู้ชายแต่ละคนมีเอกลักษณ์ บางคนตรง บางคนโค้งขึ้น บางคนโค้งเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าดีกว่าหรือแย่กว่า แต่หมายถึงมุมและท่วงท่าที่เหมาะสมที่จะทำให้ทั้งคู่รู้สึกสอดคล้องมากที่สุด เช่น ในเชิงกายวิภาค หากมีความโค้งขึ้นเพียงเล็กน้อย ท่าที่เผชิญหน้ากัน หรือมีการเอียงมุมเล็กน้อย จะช่วยให้สัมผัสกับผนังช่องคลอดด้านหน้าได้มากขึ้น ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความไวทางประสาทสูง แต่ถ้ามีลักษณะตรงหรือโค้งลงเล็กน้อย ท่าที่ให้การสัมผัสในแนวราบจะตอบสนองได้ดีกว่า นั่นหมายความว่าไม่มีรูปทรงใดดีกว่ารูปทรงใด ทุกแบบสามารถสร้างความสุขได้ ถ้าเข้าใจมุมและจังหวะที่เหมาะสม จังหวะในการเคลื่อนไหวก็มีความหมายทางอารมณ์อย่างยิ่ง จังหวะที่ช้าและมั่นคง มักสร้างความรู้สึกปลอดภัย ในขณะที่จังหวะที่เร่งมากเกินไป จะกระตุ้นความตื่นเต้น แต่ขาดความลึกซึ้งทางอารมณ์ ผู้หญิงส่วนใหญ่ตอบสนองต่อความนุ่มนวลและการเปลี่ยนจังหวะอย่างมีศิลปะมากกว่าแรงกระแทกใดๆ ศิลปะแห่งความเข้าใจในคู่รัก จึงอยู่ที่การสื่อสารโดยไม่ใช้คำพูด เพียงแค่สังเกตลมหายใจ เสียงสะท้อนของร่างกาย หรือแม้แต่ความนิ่งเงียบในบางจังหวะ สิ่งเหล่านี้บอกเราได้มากกว่าคำพูดหลายร้อยคำ ข้อที่ สาม ความแข็งแกร่งและความอดทน คือสมดุลของพลังชีวิต ความแข็งแกร่งไม่ได้หมายถึงการใช้แรง แต่คือความสามารถในการควบคุม ควบคุมร่างกาย ควบคุมอารมณ์ และควบคุมจังหวะของตนเอง ในทางเพศวิทยา ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก Parasympathetic Nervous System คือระบบที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และสามารถรักษาความแข็งตัวหรือความตื่นตัวได้อย่างมั่นคง
หากเราหายใจลึกๆ ช้าๆ ร่างกายจะรักษาระดับพลังไว้ได้ยาวนาน ในทางกลับกัน ถ้าหายใจถี่เกินไป หรือรีบเกินไป ระบบซิมพาเทติกจะทำงานแทน ซึ่งอาจนำไปสู่การหลั่งเร็ว หรือสูญเสียการควบคุมได้ง่าย ดังนั้น ความแข็งแกร่งแท้จริง คือการควบคุมพลังของตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเคลื่อนไหว หรือการรู้จักพัก รู้จักต่อจังหวะให้พอดี บางครั้งหยุดชั่วคราวเพื่อสังเกต กลับเพิ่มความลึกซึ้งให้ความสัมพันธ์มากกว่าการเร่งรัว ผู้หญิงจำนวนมากให้ค่ากับช่วงเวลาที่อีกฝ่ายมีสติและคุมพลังได้ดี เพราะมันแปลว่าเขาไม่ได้ใช้แรงจากร่างกาย แต่ใช้พลังจากใจที่ต้องการสร้างความสุขให้เธอจริงๆ
ข้อที่ สี่ พลังของความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอ ผู้หญิงไม่ต้องการความเร่งรีบ แต่ต้องการการเดินทางที่มีจังหวะต่อเนื่อง ความสุขของเธอไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันค่อยๆสะสมจากความใส่ใจเล็กๆ เช่น การกอด การสัมผัส และการสื่อสารอย่างนุ่มนวล ความต่อเนื่องของจังหวะเป็นสิ่งที่ระบบประสาทของผู้หญิงตอบสนองได้ดีที่สุด เพราะมันทำให้สมองค่อยๆ ปล่อยสารเอนดอร์ฟินออกมาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อผสมกับฮอร์โมนออกซิโทซินที่เกิดจากความผูกพันทางใจ ความสุขสมจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ชายที่เข้าใจตรงนี้จะไม่เร่ง แต่จะฟังร่างกายของอีกฝ่าย เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเล็กน้อย เมื่อไหร่ควรเปลี่ยนมุม และเมื่อไหร่ควรคงจังหวะไว้ต่อเนื่อง จังหวะที่มั่นคงคือสัญลักษณ์ของความปลอดภัย ผู้หญิงจะผ่อนคลายที่สุดเมื่อเธอรู้สึกว่าอีกฝ่ายอยู่กับเธอจริงๆ ไม่ใช่เพียงร่างกาย แต่รวมถึงใจด้วย ข้อที่ ห้า ความสะอาด ความละเอียด และการให้เกียรติ สิ่งที่ผู้หญิงให้ความสำคัญมากที่สุดในความสัมพันธ์ใกล้ชิดคือ ความสะอาด ไม่ใช่เพียงในแง่กายภาพ แต่รวมถึงความสะอาดของจิตใจ ผู้ชายที่ดูแลสุขอนามัยของตนเองดี จะสร้างความรู้สึกมั่นใจให้คู่รักตั้งแต่เริ่มต้น ในทางจิตวิทยา ความสะอาดเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและการยอมรับ เมื่อร่างกายสะอาด กลิ่นหอมอ่อนๆ และการดูแลสุขภาพโดยรวมดี จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกสบายใจและเปิดใจมากขึ้น นอกจากนั้น ความสะอาดยังเป็นสัญญาณของความรับผิดชอบ มันคือการบอกว่า ผมใส่ใจคุณพอที่จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด และนั่นคือภาษารักที่ทรงพลังที่สุดแบบหนึ่ง อย่าลืมว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การเคารพร่างกายของเธอเท่ากับการเคารพหัวใจของเธอ
สุดท้ายนี้ ความสุขสมในชีวิตคู่ ไม่ได้เกิดจากความเก่งหรือเทคนิคใด ๆ แต่มันค่อยๆเติบโตขึ้นจากความเข้าใจ ความเคารพ และความใส่ใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องซื้อหา แต่ต้องค่อยๆปลูกด้วยใจ ผู้ชายที่เข้าใจทั้ง ห้า ข้อนี้ จะไม่เพียงเป็นคนที่สร้างความสุขทางกายให้คู่รักได้ แต่จะเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกอิ่มใจทุกครั้งที่อยู่ใกล้ อิ่มใจจากความปลอดภัยที่เกิดขึ้นเมื่ออยู่ในอ้อมแขน อิ่มใจจากสายตาที่มองมาโดยไม่ตัดสิน และอิ่มใจจากน้ำเสียงที่นุ่มนวลแม้ในวันที่ไม่เข้าใจกัน เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่มันต้องการความเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกัน เมื่อสองคนเลือกจะเรียนรู้กันใหม่ในทุกวัน เลือกจะฟังมากกว่าพูด และมองลึกลงไปในหัวใจของอีกฝ่าย ความรักนั้นจะไม่จืดจาง แต่มันจะเติบโต แข็งแรงและงดงามยิ่งขึ้น ในชีวิตคู่ บางวันอาจมีเรื่องให้เหนื่อย บางครั้งอาจมีช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกัน แต่หากหัวใจยังคงเต้นในจังหวะเดียวกัน ความเหนื่อยเหล่านั้นจะกลายเป็นพลัง ความไม่เข้าใจจะกลายเป็นบทเรียน และทุกครั้งที่มองตากัน คุณจะเห็นคำตอบของคำว่ารัก เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้วัดจากช่วงเวลา ไม่ได้วัดจากความสมบูรณ์แบบของค่ำคืนใดค่ำคืนหนึ่ง แต่วัดจากหัวใจสองดวงที่เต้นในจังหวะเดียวกัน หัวใจที่หนึ่งเรียนรู้จะให้ หัวใจที่สองเรียนรู้จะรับ เมื่อสองสิ่งนี้หมุนเวียนกันอย่างสมดุล รักจะกลายเป็นพลังชีวิต ไม่ใช่เพียงอารมณ์ชั่วคราว จงจำไว้เสมอ ความสุขสมแท้จริงในชีวิตคู่ ไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่คือพลังของความเคารพซึ่งกันและกัน คือการดูแล ฟัง โอบกอด และให้อภัย ทุกครั้งที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้ คุณได้สร้างความรักขึ้นใหม่อีกครั้ง และเมื่อวันหนึ่ง ผมหงอก ผิวเหี่ยวย่น และเวลาผ่านไป สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่ใช่ความหวือหวา แต่คือความเข้าใจ คือความรู้สึกว่าเรามีใครคนหนึ่งที่เดินข้าง พร้อมจะฟัง พร้อมจะอยู่ และพร้อมจะจับมือกัน แม้ในวันที่ไม่มีแรงจะพูดอะไร เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่การตามหาความสมบูรณ์ แต่คือการเติมเต็มกันอย่างอ่อนโยน ดังนั้น จงรักด้วยความเข้าใจ จงให้ด้วยความเคารพ และจงอยู่ด้วยความใส่ใจในทุกลมหายใจด้วยกัน แล้วคุณจะพบว่า ความสุขสมที่แท้จริงไม่ได้ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกก้าวที่คุณสองคนเดินเคียงข้างกัน ในทุกครั้งที่คุณยิ้มให้กัน ในทุกสัมผัส และในทุกหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันเสมอ